PAO เปาเรียวลงลบ บางครั้ง บางครั้งแรก กอดกันครั้งสุดท้าย น้ำตา ครั้งนี้จะไม่มีวันหาย ก่อนทิ้งตัวลงนอน พอมองดูเธอคิดฉันคิดในบางสิ่งดูฉันดูเธอในบางอย่างเห็นอาการจะเปลี่ยนไปก็มองอยู่นานแล้วไม่คิดว่าจะมาจากสิ่งที่เคยได้เห็นกันมีพบมันก็ต้องมีจากนี่คือบางอย่างที่สำคัญฉันเข้าใจฉันเข้าใจอยู่นานแล้วไม่ต้องอธิบายไม่ต้องอธิบายก็ได้รู้ว่าเธอจะไปฉันรู้อยู่แล้ววันนี้ก็แค่ทำใจฉันรู้อยู่แล้วอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้ น้ำตามันก็ไหลออกมา ทุกอย่างเหมือนโลกมันหยุดหมุน เหมือนทุกอย่างมันซับซ้อน เมื่ออาการฉันกำลังจะขาดอากาศหายใจมันค่อยๆเจ็บทีละนิดมันค่อยๆสะท้อนออกมาเป็นน้ำตาน้ำตาฉันเริ่มไหลมันห้ามไม่ได้อาการของคนเสียใจพยายามข่มใจไม่ให้ร้องไห้แต่ก็คงใจไม่ไหวรักต่อจากนี้ไป รักฉันก็มีให้เธอมากแต่เธอไม่เห็นความสำคัญงั้นเราสองคนก็คงลานิทานรักของเราคงจบลงลูเบียวกับจูเลียตคงไม่ได้รักกัน ไททานิกที่โดนน้ำทะเลซัดกลางอากาศผู้คนสาบสูญหายมันรักของเราที่สาบสูญไปกับการเวลากอดกันครั้งสุดท้ายคิดว่าจะไม่มีน้ำตาแต่กลับทรมานยิ่งกว่าขาดเธอคงขาดใจ แต่จะให้ทำยังไงเพราะเมื่อขาดเธอไปแล้วบางครั้งสุดท้ายกอดกันครั้งสุดท้ายน้ำตาครั้งนี้จะไม่มีวันหายก่อนทิ้งตัวลงนอนเฝ้ามองดูเธอคิดฉันคิดในบางสิ่งดูฉันดูในบางอย่างเห็นอาการจะเปลี่ยนมองก็มองอยู่นานแล้วไม่คิดว่าจะมาจากสิ่งที่เคยได้เห็นกันมีพบมันก็ต้องมีจากและนี่คือบางอย่างที่สำคัญฉันเข้าใจฉันเข้าใจอยู่นานแล้วไม่ต้องอธิบายก็ได้รู้ว่าเธอจะไปฉันรู้อยู่แล้ววันนี้ก็แค่ทำใจฉันรู้อยู่แล้วอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้น้ำตามันก็ไหลออกมา ทุกอย่างเหมือนโลกมันหยุดหมุน ทุกอย่างเหมือนมันซับซ้อนเมื่ออาการฉันกำลังจะขาดอากาศหายใจ มันค่อยๆเจ็บทีละนิดมันค่อยๆสะท้อนออกเป็นน้ำตา น้ำตาฉันเริ่มไหล มันห้ามไม่ได้อาการของคนเสียใจ พยายามข่มใจไม่ให้ร้องไห้ แต่ก็คงไม่ไหว รักต่อจากนี้ไป รักฉันก็มีเธอมาก แต่เธอไม่เห็นความสำคัญ งั้นเราสองคนก็คงลา